ท่านผอ.นำทีมเลยนะครับ
ตามหาอายทั่วงานก็บ่เห็น
ขอบคุณนะครับท่านผอ.สราวุธพานเสน่ห์
น้องเห็นใจเย็นเย็นก็ยังบ่เห็นหน้าอายสอบถามคนอื่นน้องก็บ่เห็น
ผู้ในการโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลมาได้ชุด สีธงสวยงามนะครับ ท่านผอ.บอกว่าเสียดายปีนี้จับสลากได้ขบวนสุดท้าย เป็นวาสนาครับท่านปิดท้ายดีแล้วครับ ถือว่าท่านทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบและครูด้วยนะครับ
อุกใจหลายเด้เป็นว่ายังเต้นะแต่จะรอ
โรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลทุกท่านด้วย ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ครับ
มาพออายมา
รวมทั้งลูกหลานนางรำทุกท่านด้วยนะครับ
ไผนออยู่ข้าง
ถ้าจะให้ดีผมอยากเห็นคุณครูรำไปด้วยนะ อยากเห็นครูรำไหมครับ ท่านผู้มีเกียรติปรบมือหน่อยฮะคุณครูรำไปด้วยฮะรำพร้อมกับนักเรียนโอ้สุดยอดเลยฮะท่านผอ.ฟ้อนด้วยครับผอ.ครับ ท่านผอ.ฟ้อนหน่อยท่านผอ.สราวุธ นั่นแหละ คือนั้นบุญบ้านเรานะครับบุญบ้านเฮาภาษาอีสานบอกนะครับ ลูกชายผมก็จบจากชรกทั้งสองคนนะ สอนดีนะครับโรงเรียนนี้คุณครูทุกท่านตั้งใจ ขอบคุณคุณครูครับมีการฟ้อนมีการขยับแล้วนะครับ โรงเรียนดีเป็นสีสันคุณครูน่ารักเด็กก็ตั้งใจเรียนนะครับ เด็กภาคเพียรคุณครูก็ มีความสุข นะผลสำลิด ของโรงเรียนอยู่ที่ความสำเร็จของเด็กนักเรียนนะครับ ก็มีการแสดงปิดท้ายนะครับ ซึ่งเป็นการฟ้อนหางนกยูง นาคเล่นน้ำซึ่งการแสดงชุดนี้มีความน่าสนใจเหมือนกันนะครับ การแต่งกายที่ บนพื้นฐานของความเชื่อเรื่องพญานาคนะครับ ก็ขอขอบคุณร้านน้องนิดเซ็นเตอร์ด้วยลูกชิ้นอร่อยนะครับเคียมาฝากผมประมาณ4 ลูกหมดไปแล้วนะครับ การแสดงปิดท้ายขบวนนะครับ จะเป็นการแสดง ที่ ต่อจากพระธาตุ การแสดงต่อจากปราสาทผึ้งนะครับ ขอขอบคุณสายการบินนกแอร์ซึ่งสนับสนุนการจัดงานทุกปีนะครับ ชุดแรกจะเป็นการแสดงรำหางนกยูงหรือฟ้อนหางนกยูงซึ่งประยุกต์จากการแสดงบนหัวเรือ ขึ้นมาแสดงประกอบพิธีกรรมต่างๆนะครับพิธีการต่างๆในการแสดงหรืองานบุญประจำปีประจำจังหวัดสกลนครปัจจุบันก็มีผู้นำไป ใช้รำในหลายพื้นที่ในหลายจังหวัดของภาคอีสานนะครับ ก็เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ท่านนายกโกมุตบอกว่า ท่านเป็นคนรื้อฟื้นการแสดงรำหางนกยูงขึ้นมาใหม่ นะครับซึ่งเดิมเนี่ยมันหายไปจาก บริบทของสกลนครนานพอสมควรก็มีการรื้อฟื้นกลับมาแสดงใหม่มีการประกวด รำหางนกยูงบนหัวเรือแล้วก็มีการประยุกต์ ขึ้นมารำ ในพิธีกรรมต่างๆนะครับ จนถึงปัจจุบันครับ
And the performance we're witnessing at the moment is called Ram Hang Nok Yung, performed by the
ตลอดมาและก็คาดว่าจะอยู่กับพี่น้องชาวอีสานตลอดไปเช่นกันสกลนครโดยเทศบาลนครสกลนครซึ่งเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีหน้าที่หลักในการส่งเสริมรวมทั้งอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่นให้คงอยู่ซึ่งประเพณี เหล่านี้นะครับเป็นเสมือน สายใยที่เหนียวแน่นที่ถักทอสังคมไทย ให้คงอยู่นะครับชาติไทยไม่เคยตกเป็นเมืองปราสาทผึ้งประยุกต์นะครับปราสาทผึ้งประยุกต์ ของวัดศรีสุมังนะครับซึ่งมีความ งดงามมีความ ลงตัว ไม่ว่าจะเป็นสีของปราสาทผึ้ง นะครับ เรือนยอดของปราสาทผึ้งซึ่งหลังนี้จะมียอด หลักยอดรอง แล้วก็ ปราสาทที่อยู่รอบข้างนะครับมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 ยอดรวมยอดเล็กๆด้วยนะครับบนฐานของปราสาทผึ้งประยุกต์ก็จะมีเรื่องราวพุทธประวัติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งตัวปราสาทบันไดซึ่งเป็นบันไดแก้วที่จำลองการเสด็จลงจากชั้นดาวดึงส์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในช่วงภาวนาออกพรรษานะครับทั้งสี่ทิศด้วยนะครับ มีการโชว์ด้วยนะครับอ้าวของดีชุมชนธาตุดุม3เป็นซอฟต์พาวเวอร์ ของคนในชุมชนธาตุดุม3เรามาชมคาวบอยโชว์ by ธาตุดุม3ปรบมือให้กับคาวบอยโชว์ด้วยครับ มี cowgirl ด้วยครับ อย่าให้กระบองไฟหลุดไปทางประลัมพิธีฝั่งโน้นนะครับ ทำได้แค่นี้เหรอครับ เอาให้มันตื่นเต้นกว่านี้ได้ไหมครับ เอาเป็นหลุดไปทางโน้นบ้างก็ได้จะได้มีความตื่นตัวบ้าง คาวบอยนี่ก็จะเป็นธาตุดุมเนี่ยจะอยู่ติดหนองหาน ก็จะมี คนเลี้ยงม้าด้วย มีคอกม้าอยู่หลายคอก
ค่ะ
นะครับก็จะมีกิจกรรมขี่ม้า เทรล ขี่ม้าเทรลหมายถึงขี่สบายๆนะครับเลาะไปตามชายขอบหนองหานนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีเจ้าของคอกม้าก็มีท่านรองสันติชัยยศอดีตรองนายกอบจนะครับ SK Horse Riding ก็ชอบขี่เทรลตัวนี้ก็มีกิจกรรมรอบหนองหานนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชุมชนท่าตูม3เนี่ยก็จะอยู่ติดหนองหานก็จะมีวิถีของคาวบอย อยู่ด้วยนะครับอย่าให้ม้าตกใจนะลูก ท่านผู้ว่ายิ่ง เป็นกังวลเรื่องม้าอยู่ด้วยนะครับ ผมจะหยุดพูดเดี๋ยวกลัวม้าตกใจ โอ้เป็นปราสาทผึ้งโบราณของพี่น้องจากบ้านป่าว่านหมู่ 17 ตำบลเชียงเครือ ซึ่งเมื่อวานนี้มีพิธีแห่ปราสาทผึ้งโบราณของพี่น้องชาวตำบลเชียงเครือใช่ไหมครับที่ลาน พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 นะครับในส่วนวันพรุ่งนี้นะครับก็ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่านร่วมพิธีทำบุญตักบาตรณวัดพระธาตุเชิงชุมและร่วมพิธี มอบถ้วยรางวัลรวมทั้งถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณวัดพระธาตุเชิงชุม ในนามจังหวัดสกลนคร ขออาราธนา พระบารมี ของหลวงพ่อพระองค์แสนบารมีของพระธาตุเชิงชุม บารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ จงดลบันดาลให้ท่านได้รับกุศลโดยทั่วหน้าขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ พบแต่สิ่งที่เป็นมงคล ตลอดไป ในช่วงภาวนาออกพรรษา เราก็จะมีงานต่อไปก็คืองานบุญกฐินในห่วงเวลา1 เดือนต่อไปนะครับขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอทุกท่านมีความสุขประสบความสุขโชคดีมีเงินใช้อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยทุกท่านทุกคนโชคดีตลอดไปพบกันใหม่ในงานปราสาทผึ้ง ปี 2569 ปีหน้าครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
Ladies and gentlemen, as our Grand Wax Castle Festival draws to a close, we would like to express heartfelt gratitude to all who made this event truly special. Our sincere thanks go to the